เผื่อท่านเจอที่ไหนจะได้ทักทายกันถูก เริ่มจากคนแรกกันก่อนเลยแล้วกัน เอาน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรจ๊ะน้องชื่ออะไร
ผมไวภูชอบดูอวัยวะ
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรจ๊ะน้องชื่ออะไร
น้องชื่อใบเตยชอบเสยอวัยวะ
ชื่อใบเตยนี่มันเริ่มมาจากผิวพรรณของเรา เราเลยชื่อใบเตย
ไม่ใช่
มันเกี่ยวจากอะไร
มันเกี่ยวจากว่าย่าขายลอดช่องใบเตย
อ๋อ เอาแล้วทำไมไม่ไม่ชื่อน้องกะทิ
ก็เลยชื่อใบเตย
หรือน้องแป้งมัน ที่มันต้องทำในรสช่องอะ
พี่
อะไร
กูไปถามย่าเลย
ไม่สบายด้วยวันนี้ อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับผิว
ไม่เกี่ยวกับสีผิวเพราะว่าปกติบอกเลยว่าเป็นคนผิวขาวมาก
โอ้ย
แต่ว่าแดดที่สมุทรสาครมันร้อนจริง
มันแรงนิดนึง
แดดแรงมากพอขึ้นมาบนเวที
คิ้ว
ดำเป็นตอตะโกเลย
ชื่อใบเตยนะ
น้องใบเตยค่ะ
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรจ๊ะ น้องชื่ออะไร
ผมชื่อเก่งชอบเล็งอวัยวะ
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรจ๊ะ น้องชื่ออะไร
พี่คนที่ไหน
พี่คนกรุงเทพ
ทำไมหน้าตา
เฮ้ยคนกรุงเทพก็บอกกรุงเทพนี่จะมึงจะพากูไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงเทพตอบ
มันถามคืน ถามชื่อเหรอ
ถามชื่อมึงเสือกมาถาม เสือกมาถามกูคนที่ไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง จะเอาอะไรพูดทีเดียวแล้วเดินกลับไปนั่งเลย ขออะไร หมากัด โอมาเถิดนะก็ไรแม่มา โอมาเถิดนะก็ไรแม่
ไปแล้วไปแล้ว
เดินไปไหนเนี่ย ก็ร้องให้ฟังก็ฟังสิ ร้องให้ฟังไม่ฟังพอขอเพลงมึงเสร็จกูร้องให้ฟังเดินหนีกูวะ ไม่ขยันขอซะด้วย เดี๋ยวร้องให้ฟังรอแป๊บนึงพี่ เดี๋ยวถ้าผมไม่ร้องเดี๋ยวผมปล่อยหมาให้กัดพี่เลยครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นอย่า
หมากัดอะไร
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
เออ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อหนึ่งชอบดึงอวัยวะ
สาวๆ เจ๊ๆทั้งหลาย มีใครอยากรู้จักนักดนตรีคนไหนไหมครับ ชี้เลยเดี๋ยวผมถามชื่อให้คนไหนได้น้อง มือกีตาร์หรือมือกลอง มือกลองถูกตัว ถูกตัว คนนี้ครับการันตีหน้าตาดีพร้อมนิสัยอัปรีด้วย
นิสัยก็ดีด้วย
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร เมียท้องเท่าไหร่ ไม่มีอะเรายังโสด บอกเขาไปว่าเรายังโสด แส กรี๊ดมันขนาดนี้ไม่ต้องมีผมก็ได้นะจริง น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องชื่อต้ามียาบ้าขายครับ
มึงได้ลูกค้าแล้วสี่คน สาวๆฝั่งนี้มีใครอยากรู้จักใครบ้างไหมครับ
ได้ เขาก็มียาบ้าขายเหมือนกันไก่ตา
อะไรก็มีอยู่สองเม็ดเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เก็บไว้เติมเผื่อเหล้าหมดจะได้ดูดมา
ตำรวจ
อยากรู้จักพี่ พี่น่ารักอยากรู้จักพี่เอ้าเขาไม่รู้ว่ากูเป็นใคร
เขารู้อยากรู้จักกว่านี้อยากพูดคุยด้วยอะไรอย่างนี้
ไอ้เหี้ยต้องหารายการทีวีเพิ่มแล้ว
เมื่อกี้เขามาถามบอกว่าให้ถามคนใส่หมวกแต่ว่าชื่ออะไร
คน อะไรนะ
เขาถามคนใส่หมวกว่าชื่ออะไร
พี่ ผมให้พี่สองร้อยผมชื่ออะไรมาใกล้ๆมาใกล้ๆผมชื่ออะไร พี่พูดเลย ผมชื่ออะไรพี่พูดมา ผมให้พี่สองร้อย พี่มาใกล้ผมอันนี้ผัวพี่ไม่ได้สองคนนี้ใช่ป่ะ
ไม่เกี่ยวยังโสดอยู่
ไม่ใช่นะ เห็นเขามาเหมือนหึงพี่ผมคุยกับพี่คนนี้ เอามาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้มามามาเออ
ไม่ใช่ผัวเขาไม่ใช่ผัวเขา
อันนี้วงคอนเสิร์ตผมวันดีมผมพี่เชื่อนายนะรู้จักพี่แล้วใช่ไหมโอเคนะมีเศษตังค์พี่มาสองร้อยไหมล่ะ
คุยจะให้
เขาจำได้ดีนะ
เขาบอกว่าเอาเลข
เอาเลขบัญชีมา
ทะเบียนทะเบียนรถมาโอนให้ อยากรู้จักใครอีกเดี๋ยวผมแนะนำให้ คนไหนครับ คนกด คีย์บอร์ดอ้าวได้ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงสคสส
สอหอสอหอ
ต้องต้องเรียกอะไรวะต้องเรียกอะไร
สอหอ
เออเดี๋ยวดูให้
ยาพาราเอาไว้ไปกินบ้านตอน
ยืนถืออยู่นั่นก่อนถึงว่าฟันหน้าไม่มีแกเป็นคนอย่างนี้นี่เอง เป็นซะอย่างนี้ผมเมาแล้วก็คอยต๊อบวันนี้ขายดีมากนะ บอกชื่อเข้าไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
คุณรู้ว่ามีคนจับกล้องอยู่ตรงนี้ไง
ไม่ต้องไม่ต้อง
กะจะแอคใส่กล้องซะหน่อย
มึงไม่ต้องแอคใส่ใครแล้วคนนี้เมียมึงมายืนยิ้มให้เมียมึงไป เดี๋ยวขึ้นรถไปก็ทะเลาะกันอีกไอ้เหี้ยพวกมึงสองคนอ่ะ นี่ชอบทำตัวให้เมียด่าน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรจ๊ะน้องชื่ออะไร
น้องชื่อต๊อบซอกซอยอวัยวะ
ชอบซอยชอบซอย
วันนี้ คุณมีคนให้ซอยแล้วสี่คน ฝั่งนี้รู้จักใครไหมลูก รู้จักใครกูรู้เลยมือเป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาออกมา ไอ้เหี้ยนึกว่าหน้าตาดีทำอะไรก็ได้เหรอ วันนี้นะใครสาวๆกรี๊ดเยอะสุดกูหักตังค์ห้าร้อย
อ้าว
ยกเว้น เก่งกาจฮิปปี้ น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องขายทองสู ไม่มีเล่นมุกออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
จะไล่ออกจากเหี้ยแล้วก็อยู่กันเท่านี้กันอยู่ กูก็จะมาแนะนำชื่ออยู่ๆมาฮิปปี้ มึงควรจะดีใจที่กูไม่ไล่มึงออกเออไอเวรพอไม่ไล่ออกสึกจะให้กูไล่ ยังเห็นตรงนี้เป็นไงครับชอบอยากรู้จักคนนี้ใช่ไหมลูกเห็นยืนกินกันนานละชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมลูกบ้านอยู่ไหนไกลจากที่วัดไหม วันนี้น้องนั่งแก๊ปมา พอดีรถน้องเสียมีรถไหมไปส่งพี่เขาได้ไหมลูก ไปส่งพี่เขาหน่อยได้ไหมอะไรนะหนูก็นั่งแก๊ปมาเหมือนกัน น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรจ๊ะน้องชื่ออะไร
ต้องจุดเลย
รู้สเปคเลย ผมชื่อบิ๊กชอบคนเสื้อแดงข้างหน้านะครับ ไม่ได้เอาสัมผัสสัมผัสเฮียอะไรเลย
ไอ้บิ๊ก
เดี๋ยวเอาเบอร์ไปพี่ให้พี่มีเบอร์เมียมันพี่ให้
เบอร์มันสิเบอร์มันไม่มีเมีย
อะไรฮะ
มันไม่มี
ผมคุยด้วยปะเนี่ยไปยืนตรงกลองไปยืนตรงนู้นเลย ไปยืนนู้นไปยืนรอฮิปปี้ตรงนู้นเลย ไปยืนรอฮิปปี้ตรงนู้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูอยู่
นี่มึงจะเล่นอะไรอะมึง
ฮะ
จะเล่นอะไรอ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้จะเล่นอะไรเนี่ย
ฮะ นี่ไงกูจะอยู่กับพ่อแก่นี่ไง
จะเล่นอะไรอ่ะ
หาไง
รอดูนิดนึง
เพราะว่า
เมียมึงอยู่ตรงนู้น จริงๆต้องเกรงใจเรามีเมียแล้วอย่างผมเนี่ยเห็นป่ะผมมีเมียแล้วผมก็ไม่ไม่ยุ่งกับใคร
ครับ
เราต้องรักลูก
ผมก็รักไง
รักเมียเรา
ผมก็รักเมียไง
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
คุณกว่าจะได้เขามาคุณต้องขอแม่เขา
เข้าใจครับ
ยอมเอาเงินที่ทำมาหากินไปขอเขามาเพื่อให้เขามาอยู่กับเรา
ให้ผมได้ชิมนิดๆหน่อยๆผมก็พอใจแล้ว
ชิมนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรวะ
เขาเข้าใจกันหมดแล้วเนี่ยเขาเข้าใจกันหมดเลย
ไปไปยืนฮิปปี้ตรงนู้นไป ขอแนะนำสองผู้เฒ่าในวงผม เป็นบุคคลที่แก่ที่สุดแต่ option ครบครันครับท่าน ใครต้องการ อันนี้ผมต้องพูดจริงนะวงผมต่อต้านเรื่องการค้ามนุษย์ ถ้าใครรู้ว่าเรื่องการค้ามนุษย์อยู่ที่ไหนผมจะทำลายทันที
ครับ
แต่วันนี้ผมมาคิดว่าวงผมเป็นวง entertain เลิกงานปุ๊บอยากได้เด็กในวงไป entertain เอาไปเลย มือกลองมือกีตาร์มือเบส พวกนี้ สองพันห้าร้อย นะครับมือเป่าสองคนนี้เอาไปเลยครับคนละพันห้า สองคนนี้แล้วแต่ท่านจะทำบุญ หรือถ้าท่านทำบุญหยอดตู้ที่วัดแล้วมาบอกเราเอาพวกมันสองคนไปเลยครับ นะครับราคาพอๆกับสังฆทานวัด แล้วแต่ท่านจะให้แนะนำคนนี้ก่อนครับเจ้าพ่อเมืองสมุทรสาครไม่มีใครไม่รู้จักเขาน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยฮิปปี้ของกูนั่นน่ะ
ของมัน มันเล่นไปแล้วฮิปปี้ได้ไงถามชื่อเมื่อกี้ฮิปปี้ฮิปแม่มึงเลยดิ น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ผมชื่อทองเปีย
ไม่รอจังหวะแล้ว ฟังจังหวะดิ น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ผมชื่อเปียชอบเลียอวัยวะ
รุ่นใหญ่ครับ ไม่เน้นสง่าเน้นจังไรครับผม รอดูคนนี้ ไอ้หนุ่มลิเวอร์พูล น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรพี่ ชอบเสื้อฟ้าเหรอ ชอบเสื้อฟ้าเหรอผมมีน้องคนหนึ่งให้พี่แนะนำน้องเลยน้องน้องน้องมานี่ลูกมานี่ลูกมานี่ลูกโอ้ น้องคนนี้คนนี้ผมแนะนำพี่เลย หนูชื่ออะไรคะ
น้องชื่อกิ๊กชอบหยิกอวัยวะ
เอาดิ เคยโดนหยิกหรือเปล่า ไอ้นี่ไอ้นี่ต้องดึงเมียออกมานะไม่ต้องงอไม่ต้องงอ น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องชื่อตูนชอบคุณมากๆเลยฮะ
อยากโดนหยิกอวัยวะ ยังไม่เลิกนะครับเราอยู่กันยาวๆวันนี้ผมบอกกับหลวงพ่อแล้วว่าเดี๋ยวผมจะอยู่จนกว่าพระจะบิณฑบาต
เคยอยู่
เพลงนี้อยากขอเพลงอะไรขอกันมาได้อยากมอบเพลงนี้ให้ทุกคนครับผมเชื่อว่าก่อนสิ้นปีหรือเข้าปีใหม่แล้ว ยังอาจจะมีคนที่เคยพบกับความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆกับมือที่สาม อยากมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนครับ ผิดตั้งแต่เริ่มครับผม
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์